ค่าใช้จ่าย ท่านก็จะเห็นมาตรฐานเลยนะฮะอันนี้ทำให้กับคณะแพทยศาสตร์มสว ร่วมกับศาสตราจารย์แพทย์สมเกียรติ ท่านก็จะไปเห็นว่าเออต้นแบบของคณะแพทย์เขาทำเป็นยังไงมันน่านำมาใช้อะไรบางเรื่องได้บ้างอย่างนี้เป็นต้นแล้วยังไม่พอนะครับตัวสุดท้ายเลยเนี่ยในองค์การสององค์การที่ผมพูดเอ่ยนามมาสักครู่นี้คือ Precise Electric กับกลุ่มบริษัท Free Sport เขามีตัวสุดท้ายคือการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่ โดยเอากระบวนการเดิมๆของท่านเนี่ยไปใช้ไปประยุกต์ใช้อาทิเช่นการจ่ายค่าจ้างนะครับเขามีขั้นตอนการจ่ายจ่ายอย่างไร ต่อไปเขาจะมีการจ้างงานจ้างงานรูปแบบไหนอย่างไรแบบไหนด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเท่ากับว่าณขณะนี้เองกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นวิธีการที่ทำให้เราต้องคิด ทุกท่านครับหลายองค์กรนะครับเขาคิดว่า ค่าจ้างกับตัว โอ ที เนี่ย มี โอ ที มากๆก็คือค่าจ้างจริงๆมันไม่ใช่นะครับ แล้วผมเห็นสิ่งที่เอกสารมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับหลายองค์การเข้าใจสิ่งนี้ผิดหมดเลย แล้วมันกลายเป็นเรื่องที่ ในภาคเอเชียเราเนี่ยก็มีการสำรวจไปแล้วอันนี้เป็นข้อมูลของชมรมบริหารบุคคลชลบุรี ได้ดึงข้อมูลออกมาน่าสนใจมากเลยนะครับแต่ถ้าจะเห็นว่าจะมีอยู่สามประเทศที่มีชื่ออยู่ในนี้ นั่นคือกัมพูชา นั่นคือประเทศลาวแล้วก็ พม่า เพราะสามประเทศนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีฐานค่าแรงกับเรื่องของการทำงานล่วงเวลาแตกต่างจากเรา เห็นไหมครับ อันนี้ปัจจัยง่ายๆที่เราจะต้องมองต้องคิดนะครับผมขออนุญาตวกกลับไปนิดเดียวบังเอิญก้าวล่วงมาเรื่องนี้นะครับเลยขออนุญาตว่าสิ่งที่ทุกท่านจะต้องปรับเปลี่ยนณขณะนี้เองเนี่ยนะครับ ผมเพิ่มเติมให้เลยนะครับโลกหมุนเร็วมากเลยนะครับวันต่อวันเวลาต่อเวลาเวลาวินาทีต่อวินาทีเนี่ยนะครับ ที่ผมย้ำทุกที่ทุกเวทีเลยว่าหากวันนี้ท่านมาแล้วเนี่ยนะครับท่านหันหน้าไปดูคนข้างๆท่านไม่รู้จักเนี่ยท่านต้องรีบทำความรู้จักกับเขาเพื่อเพื่ออะไรครับท่านจะได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นในห้องนี้เนี่ยประมาณสี่ห้าร้อยท่านเนี่ยท่านจะมีเพื่อนทีเดียวพร้อมๆกันห้าหกร้อยคนเลย ชมรมบริหารบุคคลโคราชก็เข้มแข็ง ท่านก็แบ่งปันความรู้ประสบการณ์เข้าประชุมบ่อยๆท่านก็จะได้หลักความรู้เขาเรียกว่าเป็นการรู้นอกห้องเรียน